หนึ่ง สอง สามเฮ้ ขอบคุณค่ะ
บ้านหนองแค่ ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นชุมชนขนาดเล็กที่มีครัวเรือนประมาณ ห้าสิบสี่ ครัวเรือน ประชากรจำนวน สองร้อยสิบ คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาที่พบในชุมชนบ้านหนองแค่คือ ปัญหาการจัดการขยะที่ไม่มีประสิทธิภาพ คนในชุมชนไม่มีความรู้ในการจัดการขยะเท่าที่ควร จากปัญหาดังกล่าว เราจึงได้ไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านยุทธนาสิริสุวรรณศักดิ์ถึงแนวทางแก้ไขปัญหา และได้ทำการสำรวจหมู่บ้านบริเวณโดยรอบว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง หลังจากที่เราลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ทำการไปปรึกษาหารือกับเพื่อนๆในห้อง แล้วก็จัดเตรียมของกันทุกกลุ่มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรณรงค์กลุ่มแยกขยะกลุ่มให้ความรู้ เพื่อนๆในห้องก็ให้ความร่วมมือเตรียมของกันอย่างคับคั่งกันเลยทีเดียวนะครับ อยากติดให้แน่นต้องใช้กาว แต่ถ้าอยากอยู่ด้วยกันยาวๆต้องใช้ใจ
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ชุมชนหมู่บ้านหนองแค่นะครับวันนี้เราได้ลงชุมชนนะครับตอนนี้ก็มีเพื่อนๆที่มาแพ็คของนะครับผมก็เป็นเบรกครับในนี้ก็เป็นเบรกที่ให้ชาวบ้านได้กินกันนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นทำความสะอาดนะครับก่อนเราจะลงพื้นที่ก่อนเราจะอะไรเราต้องมาเตรียมสถานที่ให้มีความสะอาดหรือเหมาะสมกับ ชาวบ้านนะครับผม
หลังจากเตรียมของพวกอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยในวันต่อมาแล้วก็นำของที่เราเตรียมไว้มาเก็บไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้านแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดรวมถึงมีการแพ็คของเบรกเล็กๆน้อยๆเอาไว้แจกผู้ที่มาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วย
อยากร่างกายแข็งแรงให้คิดถึงจักรยาน แต่ถ้าอยากรักกันนานๆ ให้คิดถึงเรา
ตามที่วางแผนเอาไว้นะครับ เราจะทำการเดินรณรงค์เพื่อเป็นการเชิญชวนชาวบ้านให้ออกมาร่วมโครงการ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ฝนตกแบบนี้คิดว่าเราจะได้เดินรณรงค์ไหมครับ
ผมคิดว่ามันเป็นอุปสรรคชนิดหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าดูจากท้องฟ้าแล้วยังไงก็ได้เดินครับผม ผมมั่นใจครับ
พอเรารอฝนตกไปสักพักเนี่ยมันก็เริ่มมีช่วงหนึ่งที่ฝนเริ่มจะตกไปปรอยแล้ว ก็เลยปรึกษากันในห้องว่าอ่ะไหนๆฝนก็ตกไปปรอยแล้วก็น่าจะเดินได้อยู่งั้นเดินเลยแล้วกัน เราก็เลยทำการตั้งขบวนขึ้นมาครับแล้วก็เริ่มขั้นตอนการเดินรณรงค์
ครับวันนี้ผมมาเดินรณรงค์นะครับผม อยากจะเชิญชวนให้มาฟัง
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบ test ครับกราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านหนองแคสุขุสุขคนนะครับผม ผมนิสิตคณะการบัญชีและการจัดการได้มาลงพื้นที่หมู่บ้านหนองแคขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาฟัง ก่อนครับ
จากการเดินรณรงค์เมื่อวานแล้วเนี่ยชาวบ้านก็ให้ความสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับถือว่าได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าจะมีชาวบ้านมาเข้าร่วมโครงการน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับคือมันเป็นอย่างนี้ครับสาเหตุที่ชาวบ้านเข้ามาร่วมโครงการน้อยจากการถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าที่วัดเนี่ยวัดประจำหมู่บ้านเขามีการรีโนเวทครั้งใหญ่ชาวบ้านเขาก็ไปร่วมด้วยช่วยกันก็จะมีเป็นส่วนน้อยนะครับที่จะว่างมาเข้าร่วมโครงการกับเราจริงๆก็ขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆจากภายในงานกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกษราทองใบนะคะ
วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอากับผลกระทบของขยะนะครับ
ถังขยะสีเขียวนี้ ต้องเป็นทีมอาหารประเภทใดจ๊ะ
พี่พูดอะไรก็ไม่รู้แต่หนูจะนอนเฮ
มารวมโครงการแล้วได้ฝาชีด้วย เฮ้อเอาไปฝากเมียที่บ้าน หลังจากที่ในช่วงเช้าเราให้ความรู้กับคนในชุมชนเสร็จแล้วเนี่ยในช่วงบ่ายนะครับเราก็ได้เอาถังขยะที่เราได้ประดิษฐ์ขึ้นเองโดยการไปขอถังจากร้านแชมป์หมูกระทะแล้วก็เอามาพันเทปหลากสีที่เราไปซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทเอาไปแจกให้กับคนในชุมชนนะครับพวกเราเองก็หวังอย่างยิ่งว่าคนในชุมชนนั้นจะนำความรู้ที่เรามอบให้เนี่ยไปต่อยอดแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ขอปิดโครงการเพียงแต่เท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ